ต้องแล้วเฮ้ยเชี่ยลืมตั้งอันนี้
ครับสวัสดีครับนี่มาถ่าย MV เพลงผ่านมาไม่เคยผ่านไปนะครับเป็น location ที่2ครับวันนี้เราอยู่ที่บางกระเจ้าครับสมุทรปราการนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเก็บของ เอาขึ้นจักรยาน นี่ครับต้องปั่นจักรยานไปถ่ายอีก2 กิโลสถานที่สวยมาก เดี๋ยวเราดูแต่ว่าในเพลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ4 วิท่านเนี้ย จะอยู่ในประมาณเพลงเนี่ย4 วิแต่ว่าปั่นจักรยาน2 กิโลครับเก็บของไปด้วยเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแน่
เจอกันแน่สัตว์เจอกันแน่
กองโจรกองโจร น่าจะมีหลายจุดอยู่ ของกูก็น่าจะเอาไปใช้ได้ถ้าถ่ายประมาณเนี้ยเมื่อกี้ น่าจะไปใช้ได้อยู่บางช็อตอะ ลองดู ดียังไม่เอาเบ็ดจ้ำมาตัดสินใจถูกแล้ว ใช่ไหมครับคุณ Sawstory นี่ประมาณ นี้ดีกว่าเพราะว่าเห็นป้าย วันนี้ก็มาถ่าย MV เพลง ผ่านมาไม่เคยผ่านไปครับเป็น location ที่2วันนี้เราอยู่กับ คุณ Sawstory บรรยากาศวันนี้ก็สนุกมากครับอากาศเย็นชื่นใจเดินทางง่ายๆครับไม่ลำบาก เดินมานิดเดียวก็ถึง location ครับแต่วันนี้เราถ่ายกันที่บางกระเจ้านะครับ แล้วก็ MV แรกเราไปถ่ายที่เพชรบูรณ์เขาค้อมาครับ feel อยากได้เป็นป่าดิบชื้น กับป่าเขาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
นี่คิดไว้ตั้งแต่แรก
คิดเมื่อกี้
มึงช่องดังวะเนี่ย
ดังดัง
กูออกกล้องระดับแบบว่าล้านวิวนุ้ย
เออนี่แหละ
มึงกี่วิววะ
2 วิว
ได้แค่นั้น5 4 3 2
คนถ่ายยังไง
เสร็จแล้ว
แข็งแรง แต่สวยว่ะ
ใช้ได้อยู่
เออ
เอาไปต้องไปตัดเอา
เหมือนงูเลยอ่ะสั่นเป็นงูเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียสั่นเป็นงู
ถ่ายรูปให้หน่อยตรงเนี้ย
มาไปดูกัน เดียวเสียแล้วจริง
หนึ่งสองพี่บีเข้าไปหน่อย
กล้องไหนอ่ะ
ไม่กล้องไหนก็มองไปเลย
มองคนละกล้อง
ความจริงอย่างเงี้ยได้สองเพลงเลยนะ
ใช่
นี่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเพลงหน้ามันเป็น
แบบ
เพลงหน้ามันเป็นเพลงช้ามันเป็น เพลงนี้มันมีเดียมไงเหี้ยสโล
พอดีก็เลยให้
ใช่
พอละ นะ
ขอจับช็อตเดียวอีกช็อตนึง เห็นแค่หน้าเลยเนี่ย
เอาตรงไหนก็ได้ที่มันไม่อ้วนอ่ะไอ้เหี้ยตรงนี้แม่ง มาจัดตอนเนี้ย
ได้ มันมีช็อตที่กีตาร์บังอยู่
เออ ว่านะเดี๋ยวเขาให้เขาเดินตาม มุมนี้ใช่ไหมหน้า
อืม เดี๋ยวกูหันให้
เก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำเสมอ เวลานี้เธอเป็นเช่นไรอยู่ตรงนั้นสบายดี ไหนดิ ฮัลโหล ก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้เพลงผ่านมาไม่เคยผ่านไปนะครับ location ที่2ของเราครับบางกระเจ้า
บางกระเจ้า
ก็เป็นไงครับเดี๋ยวไปดูภาพเบื้องหลังว่า สมบุกสมบัติกันขนาดไหนแต่ว่าสนุกมากครับวันนี้ เป็นไงครับมีอะไรพูดไหมครับ
ครับผม ก็ฝากติดตามเพลงใหม่ที่เรากำลังจะปล่อยนะครับ
อ้าวแสดงว่ากูต้องปล่อยคลิปนี้ก่อน
ถูก
ใช่
หาเล่นให้มึงตัดแล้ว
เร็วๆนะครับฝากติดตามด้วยครับ เร็วๆนี้อีกกี่วันวะ
ไม่รู้ครับ
ประมาณ3 ปี
ก็เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกัน อยู่เชียวป่ะ